เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินอย่าชะล่าใจกับการใช้จ่ายใช้สอยในช่วงนี้เพราะมีแนวโน้มว่าคุณจะต้องใช้จ่ายไปแบบเรื่อยเปื่อยเยอะแยะมากมายเรื่องของการงานดวงจะดีขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าเตรียมตัวรอรับความสำเร็จเอาไว้ได้เลยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักมีความสำคัญและรักกันมากส่วนคนโสดมีโอกาสได้เจอเรื่องราวดีๆกับคนดีๆที่เข้ามาในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินหากใครทำงานประจำและมีงานพิเศษควบคู่ไปด้วยก็จะมีโอกาสมีรายได้แบบไม่อั้นเรื่องของการงานคนเก่งมีความสามารถอย่างคุณต่อจะให้เจอปัญหาอุปสรรคมากมายแค่ไหนคุณก็จะสามารถผ่านไปได้อย่างแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ดูเผินๆเหมือนจะรักกันดีแต่ข้างในนะสิมีอะไรแอบซ่อนเร้นอยู่ส่วนคนโสดตอนนี้ทำงานทุกวันเหนื่อยมากไม่เวลาคิดถึงเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินขาขึ้นคนเกิดวันอังคารหาเงินได้มากเยอะแยะมากมายเรื่องของการงานอะไรที่คุณทุ่มเทกับแรงกายแรงใจไปก่อนหน้านี้วันนี้คุณก็จะได้เห็นความสำเร็จสิ่งนั้นแล้วเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสุขแบบสุดๆไปเลยในช่วงนี้ยิ่งโดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณได้อยู่ใกล้ชิดกันส่วนคนโสดรอยยิ้มไว้ได้เลยเพราะช่วงนี้จะมีความรักเข้ามาทักทายคุณสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินหากสร้างฐานะให้กับตนเองเวลานี้ช่วงเวลานี้ก็จะดีมากๆสามารถเก็บเงินเก็บทองได้มากมายของการงานใจเย็นๆตั้งสติให้ดีมีแนวโน้มว่าคุณจะได้เจองานโหดงานหินไม่ยากเกินความสามารถของคุณเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักจะมีเรื่องแม่งอนกันบ้างแต่เป็นเรื่องเล็กๆเท่านั้นส่วนคนโสดบอกได้คำเดียวว่าสตรองมาก อยู่คนเดียวนี่แหละดีแล้วสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินคุณเป็นคนค่อนข้างระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆอยู่เสมอจึงทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการเงินเรื่องของการงานคุณจะแฮปปี้ในเรื่องของหน้าที่การงานอย่างมากเพราะทำอะไรก็ดีเลิศไปหมดเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสัมพันธ์ยังคงราบรื่นดีไม่มีปัญหาเผลอๆยิ่งนานวันก็ยิ่งรักกันมากขึ้นส่วนคนโสดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มเห็นใจคุณแล้วได้เจอคนดีๆอย่างแน่นอนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินการเงินตอนนี้สถานการณ์ยังดีมีเงินเข้ามาเรื่อยๆแต่มีรายจ่ายออกเช่นเดียวกันเรื่องของการงานมีเกณฑ์ได้รับผิดชอบงานที่เยอะแยะและจุกจิกจนคุณท้อได้ง่ายๆแต่ยังไงก็ขอให้คุณมั่นคงไว้ อย่าท้อถอยเด็ดขาด เพราะความสำเร็จรออยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักบรรยากาศราบรื่นดีไม่มีปัญหา ส่วนคนโสดตอนนี้เหนื่อยกับงานที่รับผิดชอบมากพอแล้ว จึงไม่มีเวลาที่จะคิดเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องของการเงิน ตอนนี้มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีเงินใช้จ่ายคล่องตัวไม่ขัดสน เรื่องของการงานหากคุณจะประสานงานกับใครก็ตาม จะมีโอกาสเกิดปัญหาติดขัดอยู่บ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตอะไร ของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักความรักราบรื่น แต่ต้องใช้เวลาพิสูจน์ดูใจกันสักพัก ส่วนคนโสดบาดแผลเก่ายังไม่หายขาด คุณยังกลัวเรื่องของความรักอยู่ จึงไม่กล้าเปิดใจในช่วงนี้ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ